รอดครับ เร็วครับข้อนี้ง่ายมาก easy มาก คุณจะต้องถูกต้องครับ พอครูจักรเดินที่นี่ถามว่าถามถามทีละคนนะ ขอขอเรียกถามถามถาม เอ่อถามถาม ถามใครดี ถามสแตมสแตมครับ ถามสแตมขอสแตมบ้าง
โอ
สลับกัน
้
สแตมครับหมากดำต้องเดินที่ไหนถึงจะมีชีวิตรอดครับ สแตม
คิดว่าบีสิบสอง
บีเบิร์ดสิบสองที่นี่
อาตาลี
อัตลิถ้าเขาเดินที่เนี่ย
ซีสิบสาม
ถ้าเรากินเขากินกลับ ถ้าเราตะลิเขาเชื่อม ถ้าเราเดินเชื่อม เราตายแล้ว ผิดครับ อ่า ไม่ใช่ อ่า อันนี้มีนะ ถาม ถามคนอื่น ถามคนอื่น ขอถาม เอ่อ น้องเทียน เทียนเดินไหนเทียน หมากดำต้องเดินที่ไหนน้องเทียน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เพย่าครับ
ขอตอบบ้างได้ไหมอ้าว
เพย่า เพย่าก่อนนะ เพย่า ห้า เพย่าตอบไหนเร็ว ห้า สี่ สาม
หนูไม่แน่ใจนะ
สอง
สี่สิบสามหรือเปล่า
อ่ะ สี่สิบสาม ถ้าเดิน สี่สิบสาม เขาเดินกินครับ ถ้าเราตะลีเขาเชื่อม ผิดครับ เอ่อ เสียสลันครับ
ยี่สิบสามครับ
อ่ะ B bird สิบสาม นะครับ ต้องเดินที่ B bird สิบสาม พอหมากขาวเดินเชื่อมนะครับ
อตาลิ
หมากดำทำไงครับ อ่า ต้องตะลีเนาะ โอเค เชื่อม
เอามาวาง
แล้วก็เดินสร้างห้องที่นี่ สี่จุดแนวนอนรอดเสมอครับ
จะเปลี่ยนเตียง
รอดชีวิตแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ใช่เวลา
กูดูอยู่
ม้าบอกมา
นะครับ
กูดูอยู่
วาง
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับมาเราจะเห็นภาพว่าเม็ดแรกเนี่ย เราจะต้องเดินแทงที่นี่ก่อน แต่ถ้าเราเดินแทงที่นี่ก่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่ เราเดินแทงที่นี่ก่อนเนี่ยหมากขาวสามารถเดินเชื่อมที่นี่
เอาคืนมา
ถ้าดำเดินต่อลง
คืนมา
เปลี่ยน
อืม
ดำปิดครับสกัดจุดตายแล้วครับ
แป๊บนึงนะ
ไม่สามารถรอดชีวิตได้นะครับ
ไม่จำเป็น
ถ้าเราเดินที่นี่นะครับ
มันยังไม่ต้องการยังไม่ยังไม่
หมากหมาก หมากขาวเดินที่นี่ หมากดำอาจจะเดินเบียด เอ่อ หมากขาวจะเดินเบียดก็ได้
โอ๊ะ
พอดำเดินแทงขาวปิด
แป๊บนึง
กินกินกลับ
แล้วโหลดของ
ก็มีห้องจริงห้องเดียวอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่จำเป็น ม้าไม่ต้องการ
เม็ดนี้คนส่วนใหญ่ชอบ
เวลา
ชอบถูกหลอกว่าพอแทงที่นี่พอเขาเชื่อมเนี่ยเข้าไปอัตรี แล้วคิดว่าเขาจะเชื่อมที่นี่แล้วเดินที่นี่นะครับ จริงๆเขาจะไม่เชื่อมเขาจะเดินกลางปากเสือ จำไว้นะลูกนี้มีโอกาสได้ใช้นะครับ ในชีวิตหนึ่งของคนเราจะต้องเจอลูกนี้แน่นอนครับ ตอนแข่งขัน พอกินลูกนี้พอกินแล้วกินกลับ ในชีวิตหนึ่งการแข่งขันหมากล้อมหรือการเล่นหมากล้อมคุณจะต้องเจอลูกนี้แน่นอน อันนี้คุณจะบอกได้เลย ทุกคนจะต้องได้เจอลูกนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อง่ายๆนะครับ ที่ผ่านไปนะครับ เหลืออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนะคุณจักรก็ คิดว่า